นี่คือหนึ่งผลงานการหนีตำรวจที่บ้าที่สุดในคลิปนี้ และผมกับไอคอนจะมาแข่งกันสร้างสรรค์ผลงานการหนีตำรวจที่ไม่เหมือนใคร และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอยู่ที่ประเทศหาฟู่ซีซั่น2 มีกิจกรรมให้เล่นเยอะไม่ว่าจะเป็นไตกีฬา airdrop และในตอนนี้ยังเปิดรับหน่วยงานเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือว่าตำรวจ และในตอนนี้แอดมินกำลังอัปเดตระบบที่น่าสนใจมากขึ้น หน่วยงานตำรวจหมอก็พร้อมเล่นครับสวัสดิการแก๊งครอบครัวก็ตามนี้เลย แจกหนักแบบบึ้มบั้มซัมเบ้และสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้เป็นคนสร้างสรรค์ผลงานการหนีตำรวจเป็นคนแรกครับผม เอาละครับผมนมข้นหนีก่อน
เอ้าสรุปนมข้นหรือไม่โทร
เอานมข้นครับผมนมข้นครับผม การสร้างสรรค์ผลงานการหนีตำรวจจะแบ่งออกเป็นคนละ3รอบว่าวิธีไหนเป็นการหนีตำรวจที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ วิธีที่1ของนมข้นจะใช้เครื่องบินจิ๋วลำเล็กที่สุดในประเทศมาหลบหนีตำรวจครับ
ไอ้ตำรวจไม่จะมาวะเสียงมาแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อน
อุ้ยโอ้โหรถกบรถกบ มาแล้วมาแล้วรถกบด้วยรถกบด้วย
เฮ้ยมาแล้วนะครับจังหวะนี้ เอาสวนทางกันเอามันงงนะเนี่ยมันงงนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณนมข้นจะสามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จหรือเปล่า
มาเลยจ้า ครับ โอ้ยยางแตกกูจะแบบเล่นลิ้นให้มันแบบว่าให้มันห่างหน่อยอ่ะไม่งั้นไม่ทันแน่ ไม่ได้ละไม่ได้ละเล่นลิ้นไม่ได้ละ ขึ้นไปเลยแล้วกัน เชี่ยไม่น่าทันว่ะดูทรง หลวดมันมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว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 อาจจะทันอาจจะทันอาจจะทัน
เฮ้ย
เอ้ยจิ๊บหายมันยิงมึงนะยิงมึงนะยิงมึงนะมันยิงมึงนะ เฮ้ยขึ้นทันว่ะเฮ้ยมันไม่ยิงมึงหรอ
ยังไม่แตกนะคุณตำรวจยังไม่แตกครับคุณตำรวจ
เอามันยิงยางมึงด้วย เอา เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะบินไปแล้วว่ะเฮ้ยเอา เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะบินไปแล้วว่ะเฮ้ยเอา
ดูมันดิ
ตอนนี้ไอ้คนนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้แต่ว่าตำรวจอะไปแล้วครับเพราะว่าฮอมันตกตรงนี้ไงแล้วมันคิดว่าฮออยู่ตรงนี้ศพก็ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ที่ไหนได้อยู่บนหลังคาฮะ
อย่างนี้ถือว่าหลุดไหมครับ
หลุดก็ได้
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับอันดับที่2ของผมนะครับภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันเหมือนจะแบบธรรมดานะแบบไม่มีอะไรนะแต่ทุกคนหารู้ไหมครับ ผมมีเซ็นเซอร์ประจำตัวผม เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ ไง
เฮ้ย แล้วอย่างแรงอะครับผมเฮ้ย โทษที <laughs> อะไรมึงเป็นไรเนี่ย
โอเคเลยต่อเลยต่อเลยต่อ
โอเคแล้วไงต่อยังไงต่อวิธีที่2ของนมข้นจะใช้เซ็นเซอร์ติดอยู่กับที่และสร้างเหินใหม่ให้ตำรวจงงฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ entertain ให้นะผมตอนนี้รถกบมาถึง2คันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมและตอนนี้ไอ้คนจะหนีได้หรือเปล่าคือไม่รู้เหมือนกันผมไม่เห็นภาพนะครับ
กบคัน
นี่ภาพหน้าจอผมเห็นแต่อย่างนี้พูดมั่วฮะ
แม่งถูกเลยนะ
<laughs> เอาเหรอ
ไป กูเลยไปท่อน้ำมาตอนนี้
โอเค กูรออยู่กูรอ standby แบบ is this the reasonable
รถกลมแรงยางแตกเฮ้ยจุ๊บลบจุ๊บลบ
สวย สวย
กำลัง
มึงมาแล้ว
ไป
มึงต้องอยู่นิ่งๆนะนิ่งๆนะเซนเซอร์จะได้ทำงานแบบว่าเต็มที่ที่สุด
เฮ้ยแล้วท่อน้ำที่กูจะไปแล้วมันอยู่ตรงไหนวะ อุ้ยคว่ำว่ะชิบหายละ อุ้ยไม่แตกสวย
ตู้ครับตู้ครับ
ตาเซล
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้ว
ไปจะถึงแล้วจะถึงแล้วรถน้ำ
โอเค
ยังไม่แตกยังไม่แตก
เป๊ะนะต้องเป๊ะนะจำเส้นไว้จำ
เซนเซอร์ทำงาน
นิ่งๆเลย
เซนเซอร์ไปเลยจ้า อุ้ยแต่ตำรวจมันตามไม่ได้เลยเนี่ย
มันตามได้ดิ
หายแล้ว
ตอนนี้หลุดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปความคิดที่3อันดับที่3กันดีกว่าไหมเพื่อนวิธีที่3ของนมข้นใช้รถลากที่มีขนาดใหญ่ที่วางรถที่เหมือนกันไว้ด้านบนและเพื่อนของผมจะเหินลงมาหายตัวเพื่อหลอกตำรวจนั่นเอง โอ้ใครที่เป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นเด็กนะครับอย่ากินตามแบบนี้นะมันไม่ดีนะครับสกปรกโสโครก
อะไร
แซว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 
ล้างมือแล้วครับ อุ้ยยังแตกอย่างนึงไม่เป็นไรหรอก
โอเคโอเค ผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับคุณนมข้น
ได้
เชื่อว่าคุณทำได้
แต่มันไม่ห่างว่ะตำรวจตามติดเลย
ไม่ห่างเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
หาย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันงงว่า มันตามกูมา โอ้มันยิงผมไหมอ่ะยิงผมทำไม
มันยิง
มันยิงผมทำไม
สีรถมันคล้ายกันจัดอ่ะ
เอายิงผมทำไมครับคุณตำรวจ
รถต้องสงสัยอยู่บนรถคุณนะครับ
ไม่ผมจะไปขาย เอาคุณตำรวจลองเช็คดูครับผมไม่เช็ค อันนี้มันมีงานใหม่อัปเดตขึ้นมาเนี่ยขนรถขายครับ
อ๋อ
ใช่
แต่ว่ามันจะพอดีเกินไปไหมครับแบบ แบบลงมาปุ๊บก็เจอรถเขาอยู่บนรถคุณอ่ะ
ยี่ห้อเดียวกันและสีเดียวกันเขาขโมยจากบริษัทผมมาหรือเปล่าลองเช็คได้ครับตรวจสอบได้เลย
ได้
ให้มันไปเช็คมันอ่ะให้ไปเช็คดูอ่ะ
ลองเช็คครับเชิญครับผมระวังด้วยนะครับพอดีรถหลายล้านเลย
ใช่ครับมันตรงกับที่แจ้งมาในสารระบบของทางกรมตำรวจ
เอาเหรอถ้ามันไม่ใช่แล้วแบบนี้ผมฟ้องคืนได้ไหมเนี่ยสมมุติว่าแบบอยู่ดีๆผู้ต้องหาขับรถผ่านมาแล้วคุณบอกว่ารถมันใช่นี่คุณแจ้งความเท็จนะครับคุณตำรวจ
ไม่แต่ว่ารถคันนี้มันอยู่ในรายชื่อรถที่ถูกเอาไปก่อคดีจบ ขโมย
แล้วคันนั้นคืออะไรครับเนี่ย
เอาสวัสดีครับคุณตำรวจทำอะไรครับเนี่ย
เอาแล้วทำไมถึง
คุณตำรวจทำอะไรครับเนี่ย
แล้วอันนั้นคืออะไรครับเนี่ย
เอ้ยโอ้ย
เอ้า
โอ้ย
ไปแล้วจ้า
เนียนอยู่นะไม่ได้พูดถึงอะรถเขาอยู่นู่นนะผู้ต้องหาอยู่นู่นอะ
เอางี้เดี๋ยวเพื่อความไม่ล่าช้าเดี๋ยวผมให้อันนี้ถือว่าเป็นน้ำใจจากตำรวจเล็กๆครับไปนะครับ
ขอบคุณครับผม
ใช้กล่องเดียวพอเนาะมันหลายร้อย
มันอย่างเงี้ย
มันไล่มึงแล้วเพื่อน3วิธีการหนีตำรวจของนมข้นก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดู3วิธีการหนีตำรวจของผมกันต่อเลยดีกว่าครับวิธีที่1ผมจะใช้ความเรียบง่ายโดยการปลอมตัวเป็นตำรวจและบอกว่าโดนขโมยรถและให้ตำรวจไปส่งที่สอนอครับหลังจากที่จกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ emote sleep กัน
ตำรวจนอนตายไงเหรอ
เออ มันจะรู้ปะ <laughs> มันรู้ปะ
มันลงมาเช็ค
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับเฮ้อ
สวัสดีครับคุณตำรวจอันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
ผมโดนขโมยรถอะครับเฮ้อ
อ้าวรถตำรวจหลุดเหรอ
ใช่ครับผมเพิ่งจะมาไล่เคสอะเฮ้อ
นี้ต้องโดนปรับครับแบบนี้ต้องปรับ
จริงครับ ใช่ตามหลัก
เอา
รถหลุดนะครับ
ต้องเสีย 100,000นะครับ
อ๋อได้ครับส่งผมไปสอนอหน่อยเพราะว่าผมเรียกวอลแล้วไม่มีคน อันนี้เลยอะเฮ้อ
อ๋อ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 ได้ครับเอาขึ้นรถเลยครับ
เฮ้ยมันเชื่อว่ะ ขอบคุณครับ เฮ้อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
อันนี้เป็นไรครับเฮือบ่อยจังสะอึกน้ำเหรอครับ
ขอบคุณมากนะครับเฮ้อ
มันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ครับผม
ยังไม่ได้จ่ายค่าปรับครับ
แค่นี้นะ ครับแบบ
อย่าเพิ่งไปครับยังไม่จ่ายค่าปรับผมเลย
เอาครับแบบ
โอ้ได้เลยครับเฮ้อ มันจะเอาค่าปรับผมด้วยเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เงินสดเงินสดเกียรติ XA เย้ย
เอาละฮะเดี๋ยวมาถึงวิธีที่2นะครับผมได้จ้างบอลลูนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใน FiveM เพื่อมาใช้ในการหลบหนีตำรวจในครั้งนี้กันเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูใน intro กันเลยดีกว่าครับ Let's go วิธีที่2ของไมโทจะใช้รถกระโดดได้ขึ้นไปยังบอลลูนขนาดใหญ่ที่เตรียมไว้และหลบหนีตำรวจอย่างสมบูรณ์แบบ มาแล้วตำรวจมาแล้ว รถผมอยู่ด้านบนอ่ะเฮ้อ
อ๋อมึงจบตรงนู้นเหรอ
ใช่ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วน่าจะประมาณ10วิได้ น่าจะได้อยู่10วิ10วิโอเคน่าจะถึง10วิ ชิวๆ
ไหน
ตอนนี้เหลืออีก7วิผมต้องพยายามคุมรถครับ
มันยังงงว่าทำไมมีบอลลูนตรงนี้
ไม่งงหรอก จึง จึง จึง
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปรุ่น
มันงงมะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยล่วงไอ้เหี้ยล่วง
เอ้า เอาล่วงไอ้เหี้ยเอา
ได้อยู่แต่ ก็ไม่แย่ถูกปะล่ะ
หล่นไปไหนอะ
ไม่รู้มันงอนแล้ว เอาละเดี๋ยวไปดูความคิดสร้างสรรค์ของผมอันดับที่3กันเลยดีกว่าครับวิธีที่3ของไมโทจะเป็นการสังหารตำรวจแบบเลือดเย็นโดยการจะหลอกล่อตำรวจมายังจุดหมายและใช้ปืนยิงกดจากนั้นผมจะใช้รถพ่นไฟยิงตำรวจจนตุยครับมาถึงวิธีที่3กันแล้ววิธีนี้จะเป็นวิธีการที่เราจะ ล้างแค้นตำรวจคือการเชือดสังหารเขา โดยการย่างสดๆกับรถไฟนั่นเองนะครับรถไฟคือรถยิงไฟนะไม่ใช่รถไฟที่แบบ
ครับผม
BTS อะไรอย่างเงี้ยหรือ MRT อันนั้นไม่ใช่นะครับรถไฟที่แบบยิงไฟปิ้วปิ้วปิ้วมาแล้วตำรวจมาแล้วผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ไป let's go รถกบด้วย
ปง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 มามาพี่รออยู่น้อง
ได้อุ้ยมองไม่เห็น ปึ๊บจุ๊บอุ้ยแตกยางหนึ่งสวยมันคือจังหวะ
มอง
timing ที่ดีนะครับในการยางแตกหนึ่งยางเนี่ยเพราะจะทำให้ตำรวจแบบว่ารู้สึกตัวว่ามันจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ไม่ใช่มันจะรู้สึกดีนะครับตอนนี้ผมดิฟมาแล้วจุ๊บใช่มันมาคนเดียว
ถูกต้อง yes เอ้ยสวยสวยสวยหล่นมาคนเดียวใช่ปะ ไม่กี่คนอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันลงตามปะมันลงตามปะมันลงตามปะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงตามสวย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 กดไว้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 
ยิงอยู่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 
กดไว้กดไว้กดไว้ กดไว้เดี๋ยวกูย่างเอาขึ้นรถไม่ได้
ขึ้นดิขึ้นดิ
กดไว้
เอาชิบหาย
กระทืบแม่งเลยแล้วกันนี่กระทืบแม่งแล้ว
เอา
กดไว้
กดอยู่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 
กระทืบแม่งเลย
เอาพี่ทำร้ายตำรวจนะโดนนะ
ยิงไปยิงไปขึ้นได้ยังวะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วขึ้นไป
ยิงอยู่ยิงอยู่ สวยสวยย่างมันย่างมันย่างมัน ย่างมันดิย่างมัน ได้ปะน่ะโดนปะน่ะสวยสวยสวย
ไปโดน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  ยางสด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 ไม่ตายไม่ตายนี่ก็แบบ
สวยสวยสวย ตายยังอ่ะ
Ghost Rider แล้วนะ นี
ตายยั่งวะ
เป็นไงวิธีของผมคือการเชือดตำรวจอย่างแท้จริงนะครับล่อมาปุ๊บให้คนยิงกดแล้วผมก็กระทืบและผลโหวตจากการสรุปคะแนนที่ผมโพสต์ลงชุมชนนะครับวิธีของไอคอนใช้เครื่องบินจิ๋วในการหลบหนีตำรวจมีคนโหวตมากที่สุดถือว่าไอคอนเป็นคนชนะครับและผมเป็นผู้แพ้ใช่ครับรถแปลกเกือบทำตำรวจแตกทั้งสอนอครับเป็นชื่อ
And welcome into fucking rocket ball for รถ
<laughs>
<laughs>